จัง
อุ้ย
จริงด้วย
น่ารักจัง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนจ้าเหมือนเดิมนะจ๊ะ เอาวันนี้ก็กลับมา reaction อีกแล้วนะคะทุกคนเหมือนมีใครอยู่หลังอา เดี๋ยวมันก็ห้อยลงมาอีกทำไมจะตามหลังไม่ให้ล้มหรอ วันนี้ก็เรากลับมาทำ reaction อีกแล้วนะคะกับพวกเรา3คนเหมือนเดิมพวกเราบลูเบอรี่อาสยาม เข้าสาระเลยวันนี้เรากลับมา reaction อีกแล้วนะคะซึ่งวันนี้เราจะ reaction เป็นน้องส้มจ้าทุกคนตบมือน้องส้มก่อน หลายคนอาจจะงงแล้วก็เลยทำ background ข้างหลังเป็นสีส้มนะคะก็คือ SOMI นะคะก็ครั้งนี้กลับมาในรอบ1ปีเธอกับ digital single ที่3ก็น้องเดย์มา
ยังไม่มีอัลบั้ม
2ปีแล้วจะ3ปีแล้วก็ยังไม่มีอัลบั้มให้น้องนะคะก็เป็นกับชื่อเพลง title ที่มีชื่อเพลงว่า DUMB DUMB เธอที่แปลว่า โง่ปะ โง่งี่เง่าเข้าใจยากเรื่องมากรักไหมหรือเปล่า ห้องหายไป1ปีเต็ม หาย1ปีเต็มก็ตามสไตล์ YG อ่ะชอบทำให้หายอ่ะ
ดองเพื่อ
ดองทำไมดองจนอร่อยนะคะก็ถามพวกเธอก่อนว่าชอบเพลงไหน มี2เพลง
ต้องเลือกเลยใช่ไหม
ต้องเลือก
What you waiting for
ใช่
ชอบ birthday
อ้าวอยู่ด้วยกันนี่
อ๋อ ทำไมอ่ะ ไม่เธอฉันไม่เคยฟังเพลงนั้นไง
จริงหรอ
ฉันไม่เคยฟัง
ต้องลองฟังเพราะว่ามันดีมากแต่ก็แล้วแต่มันแล้วแต่คนไงทุกคนมันไม่มีเพลงที่ไม่ดีมันมีแต่เพลงที่ไม่ตรง taste เราซึ่งฉันก็ภาวนาว่าอยากให้ comeback นี้แบบเป็นแบบ birthday <laughs> ขอร้องเพราะว่าฉันฟังครั้งแรกฉันก็แบบ เฮ้ย
อันนั้นไม่ได้จริง
อะไรวะ
นั่นแหละ
อยู่ดีก็เริ่มเลยเหรอ
ส่วนอะไร เนื้อเพลงอะไรเอ่ยเป็นเพลงอะไรก็เดี๋ยวเราไป react ดีกว่าอยู่ดีกูตัดเขา react เลยเพราะส่วนฉันชอบเพลงเดียวนี้ได้เลย just tell me what you waiting for and what you waiting for อุ้ยเพลงสั้นอีกแล้วอ๋อเพลงนี้อยากจะบอกว่าน้องมีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อด้วยใช่แล้วก็เท็ดดี้ทำเพลงเหมือนเดิมคุณเท็ดดี้นะคะแล้วก็มีทีมงานอีกที่เหลือ2 3 4คนก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้เราไป react กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะคะไป let's go คาดหวังได้อยู่แล้วเพลง
My day
เอ้ยไม่ใช่ MV
My Day คือ birthday ปะ
เฮ้
หุยเอาสบายนะ นางตอนเด็กหรือเปล่า
น่ารักจัง
หุย
จริงด้วย
น่ารักจัง
ชุดสวยนะแบบ costume ดีนะ
จริง โบใหญ่เวอร์ นี่ไงเจนุ่นโบ
เฮ้ยน่ารัก
มากเนาะ
อุ้ยปีก
โอ้สวยมาก
โอ้ย high school มากค่ะอินเตอร์เวอร์
เออแล้วน้องน่ารัก
อู้
ฉันบอก
เธอ
ช่วงนี้เคนกำลั
โอ้โห
งอินกับนักกีฬา
จริง เออยังไง
เออ
กินด้วยดิ เออ เลยเหรอเธอออกตัวแรงมากนะ อุ้ยถ้าไม่ถึงอ้วน
โอ้ ทำยังไงอะ
อุ้ย
อุ้ย
นิ้วเบียดอะทำไม่ได้อะ อุ้ยเพลงเปลี่ยนมูดดูนะ
โอ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
จริง
คุ้นอ่ะ
อ๋อนางคิดไปเองนางคิดไปเอง
สวยอ่ะ เอ้ยน่ารัก อินเตอร์จังเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ย อุ้ยเหลือปีข้างเดียว
เออจริงด้วยอ่ะ
สวยอ่ะ
อ๋อนางทิ้งปีกตัวเองแล้ว
มี story แน่เลยเราจะผิดหวังหรือเปล่า
อืม
แต่นางยังไม่ได้คิดนางแค่แอบชอบเขาอยู่เลยนะ
อืม โอ๊ย
อุ้ย อุ้ย ทำไม่ได้นิ้วเบียดอ่ะมันไม่ถึงอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
จะกินจักรเล็บไปละเดี๋ยว อุ้ย เลยเหรอคะ
เออ
ไม่มองให้รู้ไป
<laughs>
โอ้ยมีกราฟิกด้วยการ์ตูน
เอ้ยน่ารักนะ
มัน high school เลยอ่ะ
ก็จะคูแหละนาง
เออ
อืม
หน้าแบบฝรั่งเวอร์อะ
high school เลยอะ
สวยมากโอ้เอวบางเวอร์
โอ้หุ่นดีมาก แต่น้องตั้งใจฟิตหุ่นมากเลยนะที่ฉันเห็น
เออใช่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  อ้าว
ฮะ
โอ้
นี่ก็จบก็จบอุ้ยขึ้นเครดิตอีกแล้วเหมือนเพลงนู้นเลย
เออน่ารัก
เอออย่าห้ามบามาห้ามบามา แต่อินเตอร์มากนะ
อืม
เออผม
ได้ปีหลุด
ให้พี่หลุดเหรอ
เอ็นดู
เป็นนักไอ้นั้น นักอะไรสักอย่าง
นักรักบี้
จำชื่อกีฬาไม่ได้เออ ไม่จริงนะ feel เหมือนบาร์บี้เลยอ่ะ
เออเหมือนการ์ตูนอ่ะ
เออการ์ตูนกระจาย
ฉันนึกถึงหนังเรื่องแครี่ด้วยอ่ะ
อ๋อแครี่เออฉันเคยดูแต่
พระเอกพี่
เพลงสั้นมากยังไม่ทันตั้งตัวยังไม่ทันจำอะไรเลย
สั้นไม่พอตัด mood อีกแล้วเพลงตัด mood อีกแล้วอ่ะ มันเปิดมาดีนะฉันชอบเลยเอารอบแรกก่อนรอบแรกก่อนเป็นยังไงกันบ้าง เพลง
โอเค
เธอโอเค
ก็
มันไม่ได้หนักอ่ะ
ยังไงต้อง ฟังอีกรอบอ่ะเออแต่มันไม่ได้หนักมากแต่มันก็ไม่ได้เบาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
อืม
เออ
เออฉันมันตัด mood มาก
เออมันตัดมูด
มัน feel on the ground ฉันรู้สึกไม่ใช่เปรียบเทียบศิลปินนะคะหมายถึงเพลงนะคะ feel แบบ on the ground เลยเพลงแบบว่า hook แบบเอ้ย part แรกมาดีแล้วก็มาตัด mood part หลังอะไรแบบเนี้ยเออใช่แล้วก็ของน้องมีแรปเข้าไปด้วยช่วงที่อ่านหนังสือพิมพ์
เออเออ เออน้องมีแล้ว
something ไปดูอีกรอบค่ะ หรือทั้งหมดคือนางคิดหมดเลย เนี่ยเด็กแค่นี้ คิดว่าตัวเองโตแล้ว
เห็นไหมล่ะ
อย่าว่าเด้อ
ดูได้คือไปนะ
แต่สวยมากเลยอ่ะผมสีนี้เข้ากับน้องมากเลยอะ
จริง รอนะ แต่เก๋นะไม่ได้ใช้ฝรั่งไม่ได้ใช้ฝรั่งหมดนะ
อืม
คอนเซปต์นี้ ถือชุดนี้สวยอ่ะ คือโฟกัสท่าเมื่อกี้ไม่ได้โฟกัสชุดเลยเต็มหมูผู้ชายเนาะแล้วเต้นแรงด้วยนะ
เหมือนว่า จะทำให้ในหัวนายมีแต่ฉันอะไรอย่างเงี้ยปะ
น่าจะมั้ง
เออ
นี่ของอะไร น่าเขียนฟุตบอลทีมอ่ะ
เขาจะเป็นหนังสือกีฬา เมื่อนางใส่สีขาวอยู่คนเดียวเลยนะแบบ
โอ้ยหลอกเกิน
จริง
น้องก็สวยมาก
นะท่านี้ก็ปกติ
เออ
สไตล์บาจี
แบบจะจบเพลง
สวย
แต่จริงนะแบบเพลงดูอินเตอร์มากเลยอ่ะ
นางรูปแล้วเกี่ยวตัวเอง
แต่จริง
หรือมันจะเป็นเรื่องในการ์ตูนอ่ะ
เอออะไรก็เกิดขึ้นได้
เออไม่รู้อ่ะ
จริง ก็สำหรับฉันฟังรอบที่3แล้ว ก็โอเค แต่
โอเค
ก็ยังแปลกๆอยู่เออเพลงมันก็ยังแปลกๆอยู่อาจจะแบบไม่ได้แบบตีหัวเข้าบ้านเข้าด้อมเลยตีหัวเข้าแบบ ฟังซ้ำเลยแบบนี้เออใช่ตั้งแต่แรกอะไรแบบแล้วแต่คนเหลาในมุมของฉัน
สำหรับฉันก็โอเคนะ
เออโอเคกว่าโอเคโอเคกว่าฟัง
โอเค
Birthday ครั้งแรกสำหรับฉัน่เออใช่
ใช MV ดีมา
เออ MV ด
กี
ดูอินเตอร์มาก
แสงสวยแล้วก็ชุดสวยน้องสวย
ใช่
ยิ่งน้องเป็นแบบลูกครึ่งงั้น
อืม
อืม
ลูกครึ่งปะหรือว่าแท้แท้ไปเลยจำไม่
แล้วเข้ากับแบบว่า
ลูกครึ่งไหม
ได้
น่าจะมีลูกครึ่ง
อ่ะพ่อนางเป็นฝรั่งอ่ะ
เออแต่หน้าแบบหน้าเป็นฝรั่งนั้นแล้วเพลงก็ดูไปอินเตอร์ไปเลย
เออแล้วเออแล้วมันก็ high school อะไรอย่างเงี้ย
จริง High School High ใจเวอร์นะคะส่วนท่าเต้นก็เต้นยาก
มันทำยังไงนะมันทำยังไงแบบนี้เหรอ
มันเอาไปข้างล่าง
ทำไมเราอ่ะ
ทำให้ใหม่ด้วยนี่ <laughs> แบบนี้มันเอาลงไปแบบนี้ให้อยู่แบบนี้
แล้วมือไปอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
เข้าใจปะ
เธอมือไปกันได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวละตอนแรกมันอยู่
อยู่แบบนี้ นี่แล้วก็อยู่แบบนี้เราไปโดนตา
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่นี่เอาไปพลิกแล้วไปโดนตาให้มันไปอยู่ข้างล่างนี่
ทำได้แล้ว
เออนั่นน่ะทำได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่เหมือนอันแบบนี้หรอ
ใช่
ใช่แบบนี้แบบนี้แหละ
เอาเธอทำได้ฉันทำไม่ได้เพราะ
เพราะว่าเธอผอมแล้ว
แขนสั้น เธอก็ทำได้นะ นิ้วเบียก ก็ยังไงใครที่เป็นแฟนคลับน้องแล้วแบบว่าได้มาดู reaction นี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะคิดยังไงบ้างเนาะส่วนพวกเราก็อาจจะต้องฟังซ้ำ2 3 4 5 6 7 8 9 รอบ
แต่ชอบ
แต่ชอบ MV ชอบน้องสวยขึ้นด้วยอะไรแบบนี้ก็โอเคนะคะแล้วก็อย่าลืม
ใช่
ใครที่ลงสปอนเซอร์ก็ลงสักทีนะคะเดี๋ยวทุกต่อไปก็จะเป็นเงาะและ
เนี่ยเหมือนหน้ามังคุดแหละ
เหมือนหน้ามังคุดและไปลงสักทีมังคุดคัดก็ได้ใครจะลงมังคุดคัดก็มาสักหน่อยอยากกินเหมือนกันนะเนี่ย
เงาะมาแล้ว
นะคะก็ลงสปอนเซอร์ได้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเราด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะซินซิน DUMB DUMB ทำไม่ได้
ทำไงแล้วนะ
ทำไมต้องอาปากอ่ะ เออนั่นแหละ แล้วเราต้องถ่ายปกท่านี้จริงๆเหรอท่านี้ได้ปะ
머리 꼭대기에서 춤춰 you dumb dumb.